เจาะทุกเส้นทางอยู่ตรงจุดไหนร่วมแจมไปกับเราดีเจตั้มวีระยุทธ์ยิ่งยวดและเจ้นจิตวิสุทธิ์ชัยพฤกษ์นุกูล
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
คุณจิวิสุทธ์สวัสดีครับ
ครับพี่ตั้มครับผม
วันนี้พฤหัสบดีคุณผู้ฟัง 24 กรกฎาคม 2568 5 โมงเย็นกับ 35 นาทีติดเหลือเกิน
อืม
นะครับเพราะว่ามีการปิดการจราจรเพิ่มเติมเส้นราชปรารภ
ครับ ใช่ครับพี่ตั้ม
ขยายแนวก่อสร้างเรื่องของรถไฟฟ้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มเขาเพิ่งเริ่มวันนี้
ครับ อืม
ก็เอาเป็นว่าเส้นที่ว่าเนี่ยจากประตูน้ำไปมักกะสันเนี่ยเหลือไปแค่2เลน
ครับ อืม
และ2เลนที่ว่านี่คือไม่ใช่2เลนคู่กันด้วย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
น่าจะซ้ายเลนหนึ่งขวาเลนหนึ่งประมาณนี้ไหมเท่าที่ดูจากภาพ
ใช่ไหมฮะ
ไม่รู้
อ้าว
ใช่เท่าที่ดูจากภาพน่าจะประมาณนั้น
ดูจากภาพใช่ไหม นี่ภาพขึ้นมาแล้วพี่ตั้ม
อันนี้
นี่เนี่ยฝั่ง
อ๋อไปสี่สองเลนคู่โอเค
ครับผม
2เลนคู่ก็คือฝั่งประตูน้ำไปมักกะสัน2 เลนแล้วก็ฝั่งกลับกันก็เอาไว้ฝั่งละ2เลนนะเนาะ
อืม ฝั่งละสองเลนนะฮะ
เขาปิดตรงกลาง
ใช่ครับผม
เหลือเกินใช่ไหม
ก็เนี่ยแหละ ผ่านได้สองช่องทางช่วง
นิดนึงก่อน แล้วเสร็จเมื่อไหร่ ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกเอาไว้
ไม่ได้บอกก็จริงๆแนวเนี้ยเขาทำก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ขยับคุณผู้ฟัง
นะฮะ ถูกต้องครับ ก็ขยับมาเรื่อยๆแหละ
มันตามแนวรถไฟฟ้าก็คือ
อืม
ทางเข้าไปทางไหนก็ต้องค่อยๆขยับไปขยับไปเรื่อยๆโครงการนี้3ปีอ่ะ
ครับผม ครับ
แต่ไม่ใช่เพิ่งเริ่มคือจุดเนี้ยเพิ่งเริ่มวันนี้แต่การก่อสร้างเขาก่อนหน้านั้น
ฮะ ครับผม
ก็น่าจะปี71
อืม
ปี71อันนี้ 68นะ71นะโอเคอ่ะไป
71 นะ ครับผม เนี่ยแหละก็ช่วงระหว่างแยกมักกะสันไปแยกหมอเหล็ง
ครับ
ใต้สถานีแอร์พอร์ตเรลลิงก์ราชปรารภนะฮะก็ผ่านได้2ช่องจราจรฝั่งที่จะไปสามเหลี่ยมดินแดงนี่แหละ
ครับ ฮะ
ก็มีปัญหาตั้งแต่บ่ายๆที่ผ่านมานะพี่ทางเจ้าหน้าที่
เขาปิดตั้งแต่กี่เขาขยายในกี่โมงไม่รู้
น่าจะเมื่อคืน
แล้วเขา
4 ทุ่ม
ส่งข่าวอะไรเรามาไหม <laughs> อาจจะส่งข่าวหรือว่าแต่เราไม่เห็น
ก็เป็นไปได้นะ
อืม
นั่นแหละก็มีปัญหามาตั้งแต่นะช่วงบ่ายๆที่ผ่านมาแล้วก็แน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นเรื่อยๆเลย
อือฮึ
ล่าสุดตอนนี้หลายเส้นทางกระทบกับพี่ตั้มอย่างราชดำริเองเนี่ย
ครับ
ที่จะวิ่งไปประตูน้ำไปมักกะสัน
อ่า
ท้ายแถวเนี่ยอยู่ตรง BTS สถานีราชดำริ
ครับ
ส่วนที่ดูหนักๆเนี่ยจะเป็นฝั่งของเพลินจิต
ฮะ
แล้วก็ฝั่งของสุขุมวิทนะครับล่าสุดสุขุมวิทฝั่งขาเข้าที่จะไป
อ่า
แยกนานาเพลินจิตราชประสงค์เนี่ยสะสมมาถึงแยกพระโขนงเรียบร้อยแล้ว
ครับ โอ้โห
พระโขนงอ่อนนุชแล้วนะเนี่ยมาถึงสะพานข้ามคลองพระโขนงแล้ว
อืม
แล้วก็รถที่จะเชื่อมออกมาทางฝั่งของสุขุมวิทก็กระทบหมดเลยนะฮะ
อืมอืม
ทั้งชิดลมที่มาจากชิดลมเพชร
อืม
ซอยนานาสุขุมวิทซอย 3 ซอยสุขุมวิทซอย4ไปแยกนานาแล้วก็อีกหนึ่งด้านก็คือรัชดาอโศกมีผู้เดินทางเนี่ยแจ้งผ่านแฟนเพจเข้ามาจะสู่ประชุมชาติศิริกิติ์
อื ม ครับ อืม
ตรงเข้าไปทางแยกอโศกสุขุมวิท
อืม
ก่อนหน้านั้นบอกติด30นาทีล่าสุดเนี่ย ติดเป็นชั่วโมงแหละ เพิ่งจะมาถึงแยกอโศกสุขุมวิท อืม
วันนี้มีเรื่องให้เราต้องแบบว่าสูดลมหายใจลึกๆแล้วก็ค่อยๆผ่อนออกหลายเรื่องอยู่เนาะ
ใช่ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องจราจรนี่แหละ
อืม
ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆคุณผู้ฟังค่อยๆหายใจออกนะฮะ
ครับ นะอย่าลืมหายใจออกด้วยนะ
ถ้าอย่าลืมเอาออกมานะมัน
เรียบร้อยเลยนะอืมครับผม
เดี๋ยวหน้ามืดนะฮะต้องเอาออกด้วยนะครับเรื่องฟ้าฝนกันหน่อยฝนลดลงเห็นจาก 80% ของพื้นที่หลายวันหลายภาคตอนนี้วันนี้สิไปถึงพรุ่งนี้เย็นภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกฝนลดลงมาเหลือ 60% ไม่ใช่ไม่มีนะ
อืม ครับ
ถ้าหากว่าไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยเราก็จะบอกเอ้ยฝนเกินครึ่งฝนเยอะแต่พอหน้าฝนซึ่งไปเจอ
อืม
80% หลายวันพอเหลือ 60 ฝนลดลงนะครับแต่ก็โอเคอ่ะ 60% โอกาสตกก็มีไม่น้อย
ครับ
กรุงเทพก็ด้วยนะฮะกรุงเทพปริมณฑลฝน 60% ของพื้นที่ส่วนภาคใต้2ฝั่งเท่ากัน 20% แล้วก็พรุ่งนี้คนเดินทางกันอีกเยอะทีเดียว
อืม ครับผม
เราก็ไม่แน่ใจว่า 60% ที่ว่านี้เขาจะมาตอนไหนเราไม่ได้โทรหากันนะว่าเอ้ยเจอกันบ่าย
อืม
3นะเราก็ไม่รู้
แล้วจะไปหนักตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมอืม
นั่นไงแล้วก็วันศุกร์แน่นอนหยุด3วันเสาร์อาทิตย์จันทร์นะฮะวันจันทร์วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ
ก็คนก็คงเดินทางกันไม่น้อยแหละนะครับหนึ่งในเส้นทางที่ให้ใช้ฟรีเขาก็ให้ใช้ฟรีอยู่แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์แต่เนี่ยเขาก็จะเปิดเร็วหน่อยว่าไม่ให้เปิดเร็วหน่อยเปิด
ใช่ครับ อ่า ครับผม
อย่างเช่นวันจันทร์ไปวันอังคารเลยก็คือ
อืม ครับ
M81
อืม
นะฮะก็คือสายบางใหญ่กาญจนบุรี
ครับ
ฮะ
อืม
ครับอันนี้ไม่ได้พูดบ้างไงเราก็พูดไปเยอะแล้วไง
เข้าวันที่ไหนนะ ขอดูนี่
165
อ๋อ165ใช่ไหม อ๋อโอเค
จะเริ่มเปิดตั้งแต่พรุ่งนี้บ่าย 3นะครับ
ครับ
ไปอยู่ถึงวันอังคารที่ 29 กรกฎาคม 9 โมงเช้า
อ๋อโอเค
7 ด่านด้วยกัน
7ด่านด้วยกันด่านบางใหญ่ครับด่านนครชัยศรีด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกด่านท่ามะกาด่านท่าม่วง
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
ด่านกาญจนบุรีนะยังยกเว้นก็คือด่านศรีสะทอง
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่มีวันหยุดยาวเมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วหยุดยาว 4 วันวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา
ครับ วันเข้าพรรษาใช่ไหมอืม
แล้วก็ต่อเสาร์อาทิตย์ก็เช่นกันด่านศีรษะทองก็ยังไม่เสร็จ
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเปิดให้เฉพาะบางใหญ่นครชัยศรีนครปฐม2ฝั่งตะวันออกตะวันตกท่ามะกาท่าม่วง
อืม ครับ อืม
แล้วก็กาญจนบุรี
ครับผม
เริ่มพรุ่งนี้นะคุณผู้ฟังตั้งแต่บ่าย 3ไปถึงวันอังคาร 9 โมงเช้า
ครับผม
กติกาคือ
เนี่ยแหละก็เฉพาะรถยนต์สี่ล้อนะความเร็วก็ไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
ครับ
ก็เพื่อความปลอดภัยของการใช้เส้นทางเนี่ยแหละนะฮะ
สำหรับท่านที่ไม่เคยไปใช้เลย
ครับ
ผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันเส้นนี้ก็ศึกษานิดนึงนะครับ
อืม
โหเดี๋ยวนี้ search รีบง่ายๆเส้นทาง
โอ้ง่ายอืม
S81 ปรึบปรับมีคน
เดี๋ยวนี้มาหมดมีรีวิวใช่ไหมคนก็ไปใช้แล้วลงตรงนั้นลงตรงนี้
ถูก
นะฮะ
นิดนึง
ครับ
ใช้เวลาไม่นาน 4-5 นาทีดูคลิปก็หน่อยบางแล้วแต่คลิปถ้าคุณรีบหน่อยก็มีตั้งแต่10กว่านาทีจน 2-3 นาทีก็มีก็ดูนิดๆหน่อยๆพูดทำไมเนี่ย
อืม ครับ อืม นะ
กรมทางหลวง
อันนี้ ดูทางอินโฟก็ได้นะเขาก็มีเนี่ยจุดทางลงทางขึ้นอยู่เห็นไหม
นี่ไงคือที่พูดเนี่ยเพราะว่ากรมทางหลวงเขาบอกมาว่าศึกษาเส้นทางนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยไปใช้เส้นทางหรืออยากจะคุยกับเจ้าหน้าที่ของทางหลวงก็1586
ครับ ครับผม
ก็สอบถามได้
ก็แนะนำเส้นทางกันได้นะฮะ
ครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูสภาพการจราจรก็ยังอยู่รอบในอยู่ครับพี่ตั้มแต่ตอนนี้มาดูทางฝั่งของวิทยุ
อืม อือฮึ ครับ
ที่จะวิ่งออกไปทางเพลินจิตไปวิทยุเพชรบุรีอย่างที่บอกไปเนี่ย
ฮะ
สะสมจากเพชรบุรีที่จะไปประตูน้ำ
อ่า
ท้ายเต็มอยู่แยกวิทยุพระราม4
ครับ
ตอนนี้ก็เลยกระทบสาทรเหนือด้วย
โอ้โห
ท้ายเนี่ยขึ้นไปอยู่บนสะพานตากสินเลยนะฮะที่จะมาทางสวนลุมพินี
เชื่อเลยนะว่าในช่วงเย็นสมมติว่าคุณไม่ได้ทำงานเนี่ยคุณไม่อยากไปไหนเลยนะถ้าต้องขับรถไปนะหรือนั่งรถเมล์หรือนั่งรถสาธารณะอะไรก็แล้วแต่มันไม่อยากไปไหนเห็นแล้วแบบเฮ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้โห
ครับ เคยเห็นเส้นจราจรแดงๆนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ
แต่ถ้ามันต้องไปทำงานเลิกงานกลับบ้านนี่ก็ต้องแบบโอ้เผื่อใจเอาไว้เลยอะแล้วก็อุบัติเหตุก็มายิ่งรถติดยิ่งมีอุบัติเหตุคุณผู้ฟังคน
ครับ ใช่ครับ
ใจร้อน แล้วก็เหมือนกับ
อยากจะไปให้ถึงเร็วๆอะเนอะ
จริงแล้วก็ไม่ค่อยให้ทางอะไรกันเท่าไหร่เนี่ยสุขุมวิทปากซอย20
ครับ
เอาเลยไปเลยสุขุมวิท20ไปน้อยนึงมีรถชนกันอีกคู่หนึ่งจากคุณอนุราชแจ้งเข้ามา
ตรงนี้ก่อนเข้าแยกอโศกสุขุมวิท
ครับ
ไม่ดีอยู่แล้วนะไม่อยู่อุบัติเหตุอีกนะฮะท้ายแถวก็ยังอยู่ที่เดิมนี่แหละสะพานข้ามคลองพระโขนงนะฮะ
อืม อือฮึ ครับ นะ แดดเปรี้ยงเลยเนี่ยเกษตรเสนา
เนี่ย ทะลุเข้ามาที่ห้องจัดรายการเลยนะ
4 โมงไม่มีฝน 5 โมงไม่มีฝนนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีคืบหน้าว่าเรื่องของฟ้าฝน
ครับ ครับ
มีกลุ่มไกลๆไหม
กลุ่มไกลๆเดี๋ยวขอดูนิดนึง
ได้
ก็เลี่ยงเลยนะพี่ตั้มโอ้
คือไกลๆรอบๆคือรอบๆกรุงเทพ
ไม่มีเลยนะ
จังหวัดเพื่อนๆเนี่ยนะฮะไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่มีสีเขียวๆสีส้มๆอะไรเข้ามาเลยนะ
ราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรี
เกลี้ยงเกลาเลย ครับ
นครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครจังหวัดเพชรบุรีที่เขาจะมาอย่างเงี้ยนะแล้วก็เขาจะเข้ากรุงเทพเลยนะ
ไม่มีเลยนะฮะอาจจะนัดรวมตัวกันพรุ่งนี้หรือเปล่าโทรหากันใช่ไหมเป็นไปได้นะ
ก็มีเบอร์กันนะ คุณรุธิไกรสวัสดียามเย็นนะครับตอนนี้ผมอยู่บางกรวยไทรน้อยช่วงเคหะบางบัวทองบอกแถวนี้ชะลอตัวเล็กน้อยนะครับแดดร่มลมตกแล้วครับอากาศแถวนี้31องศา
ครับผม ครับ
นี่ขนาดแดดร่มลมตกนะยัง31องศาแล้วก็มาต่อบอกว่าวันนี้ขอส่งกำลังใจไปให้แนวหน้าทุกท่านนะฮะแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
คุณภัคพล
ครับ
พี่ๆครับสำนักงานเขตบางบอนไปโฮมโปรกิ่งแก้วโห
โอ้
จากบางบอนข้ามมากิ่งแก้ว สาย9
โอ้ไปด่วนบางพลีเลยนะฮะ
คนนี้เขาจะใช้อ๋อก็ได้ใช่ไหม
โอ้ดีฮะพี่ตั้ม เนาะได้ ก็แน่นก่อนเข้าหน้าด่านอเมริกานิดนึงนะฮะชะลอตัวเล็กน้อย
คือถ้าขึ้นจากบางขุนเทียนมันนี่เคลียร์เลยเหรอ
เคลียร์เลย
ยาวสะพานกาญจนาภิเษก
ใช่ มาได้เรื่อยๆเลยไม่ติดเลยฮะก็จะมาแน่นก่อนเข้าจ่ายหน้าด่านเท่านั้นนะฮะแล้วก็วิ่งบางนาตราดขาออกแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ากิ่งแก้วก่อนเข้ากิ่งแก้วนี่แน่นหน่อยนะฮะมีปัญหาตรงจุดกลับรถกิโลเมตรที่13
โหดี ได้คุณภัคพล คนนิดนึงอ่ะ
นิดหนึ่งนะฮะ
คุณนราพรสวัสดีทักทายกันมาสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
คุณครูพัฒน์บอกฝน 60% แต่ท้องฟ้านี่เกลี้ยงเลยใช่ เกลี้ยงดูตอนนี้นะไม่มีโชว์เลยว่าจะมีสักน้อยไม่มีเลยเกลี้ยง
หายไปหมดเลยนะฮะ
คุณไพรัตน์สวัสดีครับน้องต้ามาน้องเจนนะฮะ
ครับ
จัดอันดับบางใหญ่วันนี้โล่งจริงโล่งๆนะฮะ
อืม
บางใหญ่โล่งๆ
ครับ
ก็มาติดอยู่ราชปรารภเนี่ยแหละยังไปไม่ถึง
เนี่ยมันติดอยู่พระรามหนึ่งเนี่ยพี่จุ๊บก็อยู่พระรามหนึ่งนี้แล้วนะฮะแยกเฉลิมเผ่านะฮะ
บก.ข่าวเรา
ใช่ใช่นะ
อันนี้คือภาพเขาที่เขาส่งมาให้
ใช่ครับผม
หรือบก.ข่าวเราอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ฮะ
ก็วันๆก็ถ่ายรูปจราจรอย่างเดียว ไม่ภาพนิ่งก็คลิปอยู่2อย่างนั่นแหละอย่างอื่นก็ไม่มีข่าวอะไรเลย พูดมาหลายวันแล้ว
นี่ยังคิดถึงใช่ไหม
คิดถึง
เออพี่พูดเนี่ย
อยากได้ยินเสียงไงไอ้โทรมาเล่ามามีอะไร ความคืบหน้าอะไรโครงข่าวอะไรหน่อยเงียบกริบส่งจราจรอย่างเดียว
ตอนนี้จะเป็นผู้สื่อข่าวจราจรอยู่นะ
จริงๆไม่น่าจะไปอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
เออ
น่าจะมาอยู่ที่กองบังคับการตำรวจจราจรนะบก.02มากกว่านะ
อยู่ผิดที่ไงนะ
ถ้าพี่เขาจะเน้นจราจรเนี่ยไม่ต้องไปอยู่แล้วตรเนี่ย
โอ้เนี่ยก็ยังเต็มนะแยกเฉลิมเผ่าพระรามหนึ่งติดแน่นทั้งสองด้านเลยนะฮะ
หนึบจริงๆคุณผู้ฟังนะฮะคุณโคสิตบอกไปใช้มาแล้วนะฮะไม่กล้าขับเร็วเลยครับขนาดตอนตี
เออ ครับผม
3กลัวใบสั่ง
อืม
อ๋อ M81
โอ้
เพราะไม่รู้ก็ไม่เคย
มืดๆก็เห็นใช่ไหมกล้อง
ไม่รู้ไม่เคยไปใช้แต่เท่าที่รู้จากคนที่รู้จักเขาไปใช้
ครับ
โอ้บอกมันโล่งมากจะให้วิ่ง80มันก็ทำใจยากนะเรา
เอาซะหน่อยใช่ไหม
ก็กดไปไง100 120เงี้ย ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่บอกไม่กี่วันเลย ถึงบ้านเลยจริงๆก็โอ้โห
วันนี้เศร้าเลยใช่ไหม เท่าไหร่นะ
เอาเป็นว่าค่าผ่านด่านไม่เสียก็ยังไม่เก็บมาเสียค่าใบสั่งนี่แหละหนักกว่าค่าผ่านทางอีก
อืม เห็นเนี่ยเขาเรียกอย่าเล่นกับระบบ
จริงๆเรียกว่าแบบว่าต้องพยายามดูเลยนะว่าเฮ้ยเกิน80 81หรือเปล่าต้องยกเท้าขึ้นเลยนะ
อืม
ก็กลัวนะ
ถ้าเกิดนี่เป็นเรื่องนะ
มีก็กล้อง
ก็เนี่ยทำให้เรามีสติพี่ตั้มเออนะฮะ
แล้วของเขาใหม่ด้วยไงกล้องก็ชัดๆไงใช่ไหมปฏิเสธไม่ได้เลย
อืม ใช่
คุณพงศกรสวัสดีครับน้องฝนบอกว่าเอาไว้จัดให้พรุ่งนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบช่วงเลิกงาน
ครับ เออ ครับ
นั่นแหละก็จะปัญหาแน่ๆขนาดนี้
เออแต่จะมาเนี่ยนะฮะ
นี่ขนาดไม่มีฝน ยังอยู่กัน2 ชั่วโมงเลยก็มีท่านหนึ่งจำไม่ได้อยู่แถบนี้แหละฮะราชปรารภประตูน้ำอะไรประมาณนี้แหละ3 กิโล
อืม
2 ชั่วโมง
อืม
เขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว
อืมนะฮะแต่ก็ไปไหนไม่ได้นะฮะ
ติดแล้ว ติดเหลือเกินคุณณรงค์ศักดิ์สวัสดีครับผู้หูจอดจุดแจ
ครับผม คุณ ศักดิ์ณรงค์นะ
มเอาคุณศักดิ์ณรงค์ไม่ให้ณรงค์ศักดิ์คุณศักดิ์ณรงค์ขออภัยสวัสดีครับผู้หูจอดจุดแจม
ครับ
ระวังนะฮะอะไรเนี่ย
เขาบอกระวังนะฮะคุณวิรยุทธ์กับคุณแม่ดรใจตนะกับพี่ปุ้มรัตวันกำลังวางแผนจะหาจิ้งจกปลอมมาเซอร์ไพรส์คุณวิรยุทธ์
อืม ครับ อ๋อเหรอ
เอออะไรฮะ
เขาเมาส์มอยกันเขาหาว่าคือเขาก็หาว่าพี่กลัวจิ้งจก
ครับ อืม
ซึ่งเขาก็หาว่าถูกด้วย
จริงใช่ไหม
กลัวไหม กลัว
ก็ไม่อยากเข้าใกล้อ่ะก็ไม่ได้กลัวหรอก
ถ้าไม่เข้าใกล้ก็เรียกว่ากลัวแล้วล่ะมันเป็นคำเลี่ยง
ใช่ไหม
มันเป็นคำ
พูดได้ดูดีใช่ไหม ไม่อยากเข้าใกล้
คือ ไม่ได้กลัวหรอกแต่ไม่อยากเข้าใกล้นั่นก็เรียกว่ากลัว
โอ้โห
โอ้โห
ผมบอกน้องมียิ่งเขาบอกนอกห้องมีตุ๊กแกนะ
ห้องนอกห้องเราเนี่ยเหรอ
โอ้ยิ่งไปจิ้งจกอีกนะตุ๊กแกเนี่ย
เออใช่ใช่น้องแก้มเคยบอกตัวเล็กๆใช่ไหม
อืม
ไม่ว่าแต่ตัวใหญ่ตัวเล็กก็กลัวนะตุ๊กแกนะ สีสันมันไม่น่าเชยชมอ่ะ
เสียงก็น่ากลัวด้วยนะเวลามันร้องเนี่ย
พยายามจิ้งจกปลอมมาแล้ว
ครับผม
คุณเก่งบอกที่นี่กทมครับคุณเก่งปฐมพรพิทักษ์
ครับ อืม
ลอยๆมา
นะฮะอย่างงี้ไงเกี่ยวกับรถติดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ที่นี่กรุงเทพเนี่ยรถมันติดนะ
อาจเป็นไปได้ที่นี่กรุงเทพ
อืม
คุณใจเล็กทักทายสวัสดีครับ
ครับผม
คุณสลานสวัสดีครับคุณตั้มคุณเจนครับช่วงเย็นขับรถกลับบ้านติดตามเจาะจุดแจ
อืม ครับ
มกดไลค์ให้แล้วนะครับ
ครับ
หายไปแล้วเนี่ยนี่พูดเผื่อไว้นะว่าเขาต้องพิมพ์แบบนี้โอเคกดไลค์แล้วนะครับถามทางน่าจะประมาณนั้น
มา บางพลัดพระราม7โอเคฮะเย็นนี้ลงมาจากพระราม7แน่นเหมือนเดิม
ครับ
นะประชานุกูลรัชวิภา
ครับ
ก่อนเข้ารัชโยธินท้ายแถวไม่ยาวประมาณรัชดา46รัชดาขาออกไปพระราม7แน่นตั้งแต่ด้านหน้าศาลอาญาถึงแยกวงสว่างไปครับ
คุณแท็กซี่อย่าไส้ผมอยู่บนถนน
ครับ
เรื่องเมืองปากเกร็ดเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะมุ่งหน้าไปติวานนท์โรงเรียนอัมพรไพศาล
เลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะ ครับ อืม
เมฆน้อยคล่องตัวครับ
โอ้ครับ
ยังไม่เท่าไหร่
ครับผม
คุณสมมิตรสวัสดีครับหล่อเล็กหล่อใหญ่นี่ท้องฟ้าสดใสครับกทม
อ่า ครับผม
ไม่มีแดดไม่ใช่ไม่มีแดดไม่มีฝนเลย คุณมดสวัสดีค่ะคุณตั้มคุณเจนคุณตั้มใส่เสื้อสวยครับวันจันทร์นะคุณเจนลาแน่เลยลาครับคุณมดครับ
แดดนี่เปรี้ยงเลย ครับผม
ไม่รู้เหมือนกันลาคุณมดถามทุกวัน
ไม่ได้ลาไม่ได้
ตอนแรกก็ไม่อยากลาถามจนอยากลาละ ลาไหม
อะ
ลาไหม
ไม่ได้ลาแล้วมีพอดีตั้มลาไปก่อนแล้ว
อ๋อก็คือเขาสลับทีมในทีมเขาก็สลับกันวันไหนคนลาเขาต้องจะมาลากันตรงกันก็ไม่ได้ใช่ไหม
นะ ครับผม อืม ตรงกันไม่ได้นะฮะ
อ๋อตอนแรกว่าจะลาเหรอ
ตังหงิดว่าจะลาเอ้าตั้มลาไปแล้วนี่
คุณจันทาลอยหาทักทายสวัสดีค่ะคุณวีระก้านบัวชัยก็ด้วยคุณมดบอกว่าเพิ่มช่วงเวลาเจาะจุดแจมด้วยค่ะ
ครับผม อืม ครับผม
บอกใครคะคุณมดขา
อืม
เห็นพูดทุกวันเลย ช่วงเวลาคุณตั้มคนไทยคนไหนยังไม่ได้โดนคุณตั้มแซวบ้างคะ โอ้โหก็ไม่จะไปแซวอะไรกันทุกคนมันก็ไม่ได้แซวเราก็คุยกัน
อืม ก็พูดถึงเรื่องพูดถึงนะฮะ
ใช่คุณธานินบอก F16 รอบ2เต็ม
อืม
บินกลับมาแล้ว
โอ้นะฮะ
ออกไปทำภารกิจเมื่อน่าจะชั่วโมงที่แล้วมั้ง
ครับผม ครับ
แล้วก็กลับมาเรียบร้อยแล้ว
อืมอ่าฮะ
ทุกอย่างก็เป็นไปตามแผน
ครับผม อ่ะดูงามวงบานขาเข้ามาเกษตรก็จะมีปัญหาตรงสะพานข้ามแยกบางเขนเหมือนเดิมนะฮะส่วนท้ายแถวก็
ครับ ครับ
อยู่บนสะพานข้ามแยกพงเพชรนะครับ
อ่าฮะ
กับการงามวงบานขาออกไปแครายท้ายอยู่ในอุโมงค์เกษตรแล้วก็ดูท้ายแถวพหลโยธินจากห้าแยกลาดพร้าวไปรัชโยธิน
ครับ อ่าฮะ
เสนาเกษตรหนาแน่นฮะท้ายอยู่ที่ปากทางลาดพร้าว
คุณวุฒิไกลมาต่อฝากพี่ตั้มประชาสัมพันธ์เรื่องทางม้าลาย
ครับ
ที่กดไฟเขียวไฟแดงอะครับ
อืม
มอเตอร์ไซค์ชอบผ่าไฟแดง
อืม
ตอนคนข้ามนะครับผมจอดทุกครั้งเวลามีคนข้ามแต่ก็ชอบมีมอเตอร์ไซค์ใจร้อนนะครับ
ครับ อืม
อย่าว่าแต่มอเตอร์ไซค์เลยคุณที่ไกลรถเก๋งบางทีก็คือเอางี้มันอยู่ที่คนขับจริงๆ
ครับ
บางทีเก๋งมาก็ไม่จอดอย่างเงี้ยอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าไม่ได้สังเกตไหมว่าไฟ แดงเขียวไฟแดงไฟเขียวสำหรับคนข้ามเขามีอยู่
คนเดินข้ามแล้วนะอืม
ดูนะแล้วคนที่เขากดเขาก็คิดว่าโอเคเขาได้ไฟเขียวแล้วเงี้ยแต่ก็ต้องฝาก
ข้ามเลยนะอืม
ถึงคนข้ามถนนด้วยคุณอย่าไว้ใจนะ
เออ ไม่แน่ไม่นอนนะบางทีเขาไม่จอดให้ก็ไม่จอดให้จริงๆนะอืม
จริงก็มันก็มีเหตุอยู่แล้วไงก็นี่ไง
ใช่ฮะที่เราเคยเห็นนะฮะ
มีทั้ง ทางม้าลายมีสัญญาณไฟให้คนข้ามพอกดได้เขียวเขาก็ข้ามเสร็จ ถูกชนอย่างเงี้ย
อืมโดนได้รับบาดเจ็บกันนะฮะ
ใจร้ายมาก ใจร้ายมากเลยนะ
ครับ
ครับ แล้วก็ต้องอยู่ให้จนถึงครบ20วินาทีด้วยนะ บางคันแต่ว่ายังคือพอเห็นคนข้ามไปแล้ว
อ๋อไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ
แล้วไม่เห็นคนข้ามแล้วแต่ยังไฟแดงอยู่ก็ฝ่าไป
อืม ครับ
คือถ้าจุดนั้นเขามีกล้องเขาก็จะส่งใบสั่งไปถึงบ้าน
อืมนะฮะ
แต่ถามว่ามีใครเคยเจอบ้างยังไม่มีใครเคยเจอแต่ก็เห็นมีคนฝ่าอยู่
ยังไม่เจอใช่ไหมฮะ ครับผม
ครับ
อ่าฮะอ่ะดูแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้าเมืองบ้างนะที่จะมาทางหลักสี่มาทางโบเป็นบางเขน ท้ายแถวเริ่มสะสมตั้งแต่คลองประปานะส่วนแจ้งวัฒนะฝั่งขาออกก็ หัวแถวอยู่ตรงเซ็นทรัลครับพี่ตั้มแล้วก็ท้ายแถวเนี่ยอยู่ตรงด้านหน้าศูนย์ราชการ
ครับ คุณศรีนินสวัสดีจอจุดแจมาครับสองจอมยุทธหนังจีนกำลังภายในผมกลับมาทำงานแล้วครับหลังจากพักไป7วันทำบุญวัดมา
ครับ ครับ
ทั้งหมด
อืม
32วัด
โอ้เยอะขนาดนี้เหรออืม
ใน 7 วันนี่ไง 32วัดใน7วันโอ้อนุโมทนาสาธุด้วยครับคุณศรีนิน
ครับ อ๋อ
เป็นกำลังใจให้ทหารไทยแล้วก็ชาวบ้านทุกคนนะครับแยกไฮไลน์มาจากติวานนท์ 20ดีครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ
อ๋อดีนะใช้คำว่าดี
ครับ
คุณมดบอกคุณตั้มนี่แหละค่ะเราช่วยเพิ่มเวลาจอดจุดแจม30 นาทีน้อยไปค่ะ ว้าย คุณอิบรสาคิด
ถ้าเขามีชื่อว่ากลุ่มฝนเนี่ยเขาน่าจะมีไลน์กลุ่มไปคุยกันแหละครับ
เป็นไปได้นะ
พูดถึงกลุ่มฝนจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ถ้าเขามีกลุ่มฝนใช่ใช่เพราะตอนนี้ไม่มีคือกลุ่มฝนตอนนี้ไม่มีแต่บางทีแบบช่วงเย็นหรือว่าช่วงไหนที่เขามีกลุ่มฝนถ้าเขามีกลุ่มเขาน่าจะมีไลน์กลุ่มกันเนาะ แล้วน่าส่งไลน์หากันนะเฮ้ยมายัง ถึงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เจอกันที่ไหนดี
เออจะมารวมตัวกันตรงนี้ก่อนไหมก่อนเข้ากรุงเทพอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออเออก็โอ้ก็คิดได้เนาะ
ก็น่าคิดนะน่าคิดอยู่นะ
แต่ก็โอเคนะ
ครับผม
ครับ
นะคุณเดินลงบอกว่าสวัสดีครับพี่ตั้มพี่เจนวันนี้จะหนาวไหมฮะ
เรื่องอะไรอะครับ
เกี่ยวเรื่องอะไรหนาวใช่ไหมอากาศนี้คงไม่หนาวนะแดดเปรี้ยงขนาดนี้
โอ้ วันนี้ร้อน
ครับ
เมื่อวานนี้สบายสบาย
อืมอืมอืมใช่ฮะ
ใช่ไหมเมื่อวานนี้แบบดูครึ้มๆสบายสบายแต่วันนี้แบบเอ้ยร้อนฮะโอเค
ครับ อืม อ่ะเดี๋ยว
หมดอะไรละเกลี้ยงละเกลี้ยงตับแล้วเนี่ย
ข้อมูลไม่มีเหรอ
ไม่มีอะไรละ
เดี๋ยวดูจราจรให้สลับกันไปนะฮะอย่าง
เออ
ฝั่งของถนนพระรามที่5ที่มาจากสะพานเกษาโกมลเนี่ยนะฮะ
ครับ
วิ่งออกไปทางแยกปฏิพัฒน์การจราจรหนาแน่นนะครับ
ครับ
ถนนทหารจากแยกปฏิพัฒน์ไปทางแยกเกียรติกายก็เคลื่อนตัวได้ช้า
อืม อืม
ส่วนฝั่งที่จะมาทางแยกปฏิพัฒน์พระราม6ยังเคลื่อนตัวได้ดี
ครับ
ก่อนเข้าแยกสะพานควายดูท้ายแถวถนนปฏิพัฒน์เนี่ยไม่เกินซอยปฏิพัฒน์ซอย19
มาบุญครอง
ครับ
คุณศักดิ์ครับ ชื่อโปรไฟล์ชื่อนี้นะคุณศักดิ์ครับบอกมาบุญครองนิ่งๆไม่ขยับเลยครับ
อืม ครับ อืม
อันนี้ทั้งฝั่งพญาไทแล้วก็ฝั่งพระรามหนึ่งไหม
อ
สองด้านเลยไหมื
มทั้งหมดเลยฮะพญาไทจากสามย่านไปปทุมวัน
ทั้งหมดเลย
นะแล้วก็ปทุมวันไปราชเทวีแยกพญาไทแล้วก็พระรามหนึ่งนะด้านหน้าสยามพารากอนที่เราเห็นจากภาพนะไปราชประสงค์ก็ยังมีปัญหาเพลินจิตไปแยกเพลินจิตก็ยังกระทบมาด้วยนะฮะ นี่แหละ
คือนอกเหนือจากกลุ่มที่เราคุยกันทุกเย็นนะคุณผู้ฟังเดือนที่ผ่านมาพระรามหนึ่งเฉลิมเผ่าปทุมวันราชประสงค์
ครับ อืม ครับ
อะไรนะพระรามสี
อื่ ม
สุขุมวิท
ครับ นั่นแหละ
พญาไท
ครับ
อันนี้มาขยายเส้นเพิ่มที่ราชปรารภอีกก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่เนาะ
อืมใช่ฮะ ก็ยิ่งมาเหลือสองเลนเลยยิ่งไปกันใหญ่เลยนะก็อย่างที่บอกไงวันนี้ติดกว่าเมื่อวาน นะฮะ
พรุ่งนี้นี่ อันนี้แน่ๆนะพรุ่งนี้คุณผู้ฟังวันศุกร์หยุดยาว3วันไม่เหลือ
ครับ ครับ
แล้วขยายเส้นเพิ่มเติมขยายแนวก่อสร้างเพิ่มเติมนี้ไป เละเทะเลย จริงๆอยากกันนั้นเลย
เห็นแล้วท้อแท้
อยากกันนั้น
ท้อแท้การเดินทางมาก
เอาไงดี
หยุดเลยไงลา
เอาไง กำลังคิดอยู่เอาไงดีเอาไงแพ้อากาศว่าตอนนี้ไม่มีฝุ่นด้วยอ๋อ
อืม
ในช่วงฝนแม่โอ้โหเราอยู่ที่ประมาณแต่ละในพื้นที่ในกทมนะคุณผู้ฟังเฉลี่ยอยู่ประมาณทัก10นิดๆไมครอน
ครับ อืม
นะฮะ10ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็คือถ้ามันเกิน 37.5 มาตรฐาน 37.5 มันจะมีผลกับชีวิตเรา
อืม ครับ
แต่เนี่ยหน้าฝนเนี่ย10นิดนิด15 16แต่ละพื้นที่ จะอ้าง
เอามาอ้างก็ไม่ได้ด้วยนะอืมไม่ได้ไม่ได้
โอ้อ้างแพ้อากาศก็ไม่ได้นะเอาไงดีเอา งงเลยใช่
เหตุผลนี้ไม่ผ่าน
แบบ
นะฮะ
อาหารเป็นพิษก็บ่อยละไม่ได้ละจนตอนนี้เขาฝ่ายบุคคลเริ่มมองแล้วอะไรจะเป็นพิษกันบ่อยขนาดนั้น
อืม
เป็นหวัดก็ฝน
ไม่รู้จักดูแลตัวเองใช่ไหม
จะบอกไปโดนฝนก็ไม่ได้ฝนก็ไม่ตกอีกเอาไง
ต้องไปกินนู่นกินนี่ อืมโอ้โหนะฮะ
อยากจะลาเหลือเกินพรุ่งนี้ทำไงดีเนี่ย
หมดลู่ทางเลยว่าต้องมาทำงานนี่แหละ
คุณฤทธิ์ณรงค์อโศกมุ่งหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
ครับ
ถ้าใครจำเป็นต้องผ่าน
อืม
ซื้อผ้าอ้อมผู้ใหญ่ติดไปด้วยนะฮะ
โอ้โห โอ้โห
ติดหนักมากเลย
ใช่ใช่
พอพูดถึงผ้าอ้อมผู้ใหญ่ที่คิดถึงคุณสะอาด
นะ
หายไปเลยคุณสะอาดมงคลเกต
อืม
ผมจะเข้าเมืองต้องมีผ้าอ้อมไหมครับอะไรเงี้ย
ต้องมาถามก่อนใช่ไหมก่อนเข้ารอบในกรุงเทพนะฮะ
ใช่
อืม
คุณฤทธิ์ณรงค์บอกว่าผมจะไปซื้อเสื้อตอนนี้ทันไหมครับอยู่แถวสีลม
ครับ
มาซื้อเสื้อที่สวพใช่ไหมล่ะ เอาไหมล่ะจะเก็บไว้ให้ เอาไหมล่ะเดี๋ยวฝากเนี่ยเป็นว่าเป็นเคสแรกเลยที่เราจะฝาก
อืม
ทีมไว้ให้เอาไหมล่ะ
ครับ
เราพูดไปเรื่อยๆนะพูดลอยๆไม่เอานะ
อืมเราต้องของจริงนะเออ
ยิ่งไม่ค่อยมีคนมาสอยอยู่ด้วยตอนนี้
กว่าจะขายได้แต่ละตัวเนี่ยต้องมีคนมีความจำนงต้องรีบให้นะ
อันนี้พูดเล่นหยอกเพราะว่าทางแผนกเขาปิดไปแล้วเขาล็อกกุญแจไปแล้ว
ครับผม ครับ อืม ครับนั่นแหละก็จะเห็นภาพการเดินทางที่ทีมงานขึ้นเนี่ยโอ้ก็เพลินจิต
ฮะ อืม ครับ
ก็ยังเต็มนะเมื่อกี้เห็นภาพสุขุมวิทขาเข้า
ฮะ
นะสุขุมวิทฝั่งขาเข้าไปอโศกไปแยกนานาเพลินจิตก็ยังไม่ดีท้ายแถวก็ยังเต็มอยู่บนสะพานข้ามคลองพระโขนง
เราไม่คิดจะไปกลุ่มอื่นบ้างเลยละเราจะมานัวเนียอยู่เฉพาะกลุ่มนี้ก็ไม่ได้นะ
เดี๋ยวดูโซนอื่นบ้างดูทางฝั่งโซนทิศใต้
เออ ครับ
ทางพิเศษเฉลิมมหานครที่จะลงพระราม2ผ่าน สะพานข้ามคลองบางขุนเทียนก็แน่นขึ้นมาเหมือนเดิมนะพี่ตั้ม
ครับ
ท้ายแถวก็อยู่ตรงบางโคล่นะฮะ
ฮะ
ส่วนพระราม3ที่จะไปขึ้นสะพานพระราม3ลงไปทางรัชดาท่าพระก็แน่น
ครับ
ท้ายอยู่ตรงใต้สะพานพระราม9สุขสวัสดิ์ ช่วงเย็นก็จะมีปัญหา2ช่วงเหมือนเดิมครับตรงแยกประชาอุทิศกมที่9 มีท้ายอยู่ตรงบิ๊กซีบางประกอบแล้วก็ช่วงที่ลงมาจากวงแหวนอุตสาหกรรมผ่านด้านหน้าบิ๊กซีพระประแดงนะฮะ
อือฮึ ครับ ราชพฤกษ์ตั้งแต่มีการเปิดสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์
อืม
วันที่20มิถุนาจำได้ใช่ไหม
นะฮะ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าหลังจาก20ก็เป็น21มิถุนาเนี่ยวันไวยพจน์ขอลาบวชอันนั้นเราก็เลยจำได้ว่าเปิดที่20มิถุนา
เกิดวันที่20ใช่ไหมฮะ
ก็จะมีช่วงแรกๆที่จะมีท้ายบ้าง
ครับผม
หลังจากนั้นก็ถือว่าก็โอเคนะ
โอ้ค่อนข้างโอเคนะพี่ตั้ม
คือปัญหาไม่ได้ติดสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์เพราะว่าเขาเสร็จไปแล้ว
ครับ อืม
ปัญหาคือลงสะพานนี่แหละ <laughs> ตอนนี้ก็มีได้แถวลงสะพานหรือเปล่า
ก็จะแน่นก่อนขึ้นอย่างเดียว
อ๋อนั่นก่อนขึ้นสะพานเหรอ
ใช่แน่นก่อนขึ้นสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์นะฮะ
ยังจะมีเหรอ
มีนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ก็ไม่นิ่งฮะไปเรื่อย
อ๋อ อ๋อเพราะว่าคู่ขนานเขาทำอะไรอีกอย่างใช่ไหม
ๆใช่ใช่ช่องทางขนานที่เราคุยกันก่อนนั้นนะเกี่ยวกับงานท่อระบายน้ำ
เออ อืมใช่
ท่อส่งอะไรเงี้ยแหละนะฮะ
นึกออกแล้วสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์เปิดแล้วแต่คู่ขนานก่อนขึ้นสะพานฝั่งขาออกนี่แหละ
ครับ ครับผม แถวสวนผักนี่แหละนะฮะ
เขาทำอะไรที่ว่าตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่เช่นกัน
ครับผมนะฮะ
ยังไม่
แล้วก็โอเคนะฮะ
โอเคมีเวลาอีกนาทีเศษๆครับเชิญ
เดี๋ยวดูการจราช่วงฉิมพลีออกไปทางวัดส้มเกลี้ยงตลาดพระเงินหนาแน่นนะส่วนบรมราชชนนีฉิมพลีออกไปจะแน่นช่วงสาย2ไปสาย3
ครับ อือฮึ ครับ
กับการถ้าวิ่งเข้ามาทางปิ่นเกล้ายังเคลื่อนตัวตามกันได้ดี
ครับ
นะดูทางฝั่งของราชดำเนินนอกบ้างนะฮะตอนนี้ก่อน เข้าไปแยกจปร
อืม
ท้ายแถวจะอยู่ตรงแยกสวนมิกซากวัน
ครับ
นะแถวสะพานมัฆวานนะฮะแต่ว่าเลยจากจปรขึ้นพระราม8ยังเคลื่อนตัวตามกันได้ดี
ฮะ
นะครับ
ยัง อืม อะไรนะจะพูดอะไรลืมแล้วเมื่อกี้มันจะลืมไปเลยนะฮะเหลือเวลาไม่ถึงนาทีจริงๆนี่จะพูดอะไรลืมไปเลยแป๊บเดียวเองมันเหมือนถูกคัดไปเลยเพิ่ง
นะ หายไปเลยใช่ไหม
ก็นี่ไงว่าอ้าปากจะพูด
แบงค์ไปเลยใช่ไหม
อ้าวอยู่ดีข้อมูลหลุดไปแล้วงั้น อายุเยอะๆแล้วเป็นนะคุณศรีนินบอกว่าวานผมโชคดีนะฮะบอกว่าได้ฟังคุณปังปัง
ครับ อืม
ร้องเพลงสด
โอ้
ผู้
นะ
หญิงสายแปลกช่วงหนูนา
ครับ อ๋อช่วงโนนากระซิบนะฮะ
ช่วงหนูนา ก่อนจบรายการร้องแบบดีมากเลย
ครับ
เขามีช่อง YouTube search ชื่อนี้เลยผู้หญิงสายแปลกช่วยเขาหน่อย
อืม ครับ
เพราะว่าทำมาลงมา 5-6 ปีแล้วยอดวิวมีแค่15วิวเท่านั้นเองไปช่วยเขาเพิ่มยอดวิวหน่อย
ไม่เพิ่มเลยนะ
ไปแล้วคุณผู้ฟังสวัสดีครับ
เจาะทุกเส้นทางอยู่ตรงจุดไหนร่วมแจมไปกับเราดีเจตั้มวีระยุทธ์ยิ่งยวดและเจน